ดับห้านะคะร้าน Dollar Tree ทุกอย่างราคาหนึ่งดอลลาร์ยี่สิบห้าเซนต์นะคะหยิบเพลินสบายใจมากและรู้สึกคุ้มค่าดีนะคะไม่รู้สึกแพงเหมือนอย่างอื่นที่ซื้อในอเมริกาค่ะก็เลยให้มาอยู่ในอันดับที่ห้าค่ะต่อไปอันดับที่สี่ค่ะทำเล็บที่อเมริกาประทับใจมากนะคะเล่นใหญ่จัดใหญ่พี่คนไทยจัดให้นะคะ happy สุดๆปังกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะอันดับที่สี่ค่ะซานตาโมนิกา feel ดี mood ดีสุดๆเป็นที่แรกที่ฉันมาถึงแล้วก็ลงมาเที่ยวนะคะใครเคยเล่นเกม
ค่ะ
จี ที เอ นะได้มาที่นี่สักครั้งขอบอกเลยโอ้โหคุณผู้ชมสุดบรรยายมันสวยจริงอันนี้ย้ำเลยว่าต้องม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 าอันดับที่สามค่ะห้องน้ำไม่จำกัดเพศพบเห็นได้บ่อยๆเลยนะคะคือที่สุดของความดีงามนะคะอีฉันไม่รู้สึกอึดอัดต่อไปเวลาเข้าห้องน้ำให้มีในไทยก็คงยากหน่อยนะคะแต่ชอบไอเดียนี้มากๆเลยค่ะอันดับที่สองค่ะมวยปล้ำ
ค่ะ อยาก
ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ได้มาดูถึงที่แบบ
ได้
original นะคะไม่ผ่านจอแผ่นซีดีเหมือนทำความฝันทำ mission ในชีวิตสำเร็จค่ะคุณผู้ชมและเจอนักมวยปล้ำที่เองชอบเยอะมากดูจบอีฉันก็ยังฟินต่ออีก สามสี่ วันนะคุณผู้ชมมัน fulfill สุดๆและอันดับที่หนึ่งค่ะร้านอาหารไทยในอเมริกาไม่พูดถึงไม่ได้ช่วยชีวิตอีฉันไว้สุดๆนะ
ไม่